สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ 24 กรกฎาคม 2565 เขียนโดยคุณชัชรินทร์ ชัยวัฒน์มานำเสนอครับ เบื้องหลังความสำเร็จคืออาชญากรรม ตามประสาของผู้ที่จำต้องเสพข่าวบริโภคข่าวสารบ้านเมืองมาโดยตลอด 40 กว่าปี แม้จะยังพังงาบพังงาบยังสงอกสงแงกอยู่กับความป่วยไข้ ที่ยังไม่รู้จะต่อเนื่องยาวนานไปอีกขั้นถึงไหน แต่ก็อดไม่ได้ที่ต้องคอยเงี่ยงหูฟังมหกรรมการรื้อนั่งร้านการเด็ดหัวใครต่อใคร หรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลครั้งสุดท้ายของบรรดาพลพรรคฝ่ายค้านเขาอยู่นั่นอีกแหละ แต่ไม่ว่าครั้งไหนต่อครั้งไหน สุดท้ายมันก็คงเหมือนเดิม อย่างมิอาจหลีกเลี่ยงและปฏิเสธ คือใครที่มีมือมากกว่าย่อมต้องเป็นฝ่ายมีชัยฤชุพันธ์ไปตามสภาพ ตามครรลองของการเมืองอันเป็นอะไรที่น่าเบื่อน่าเวทนาเอามากๆโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีหน้าที่ต้องเจาะเกาะติดต่อบรรดาความเคลื่อนไหวทำนองนี้มาเกือบครึ่งศตวรรษแล้วก็เห็นจะได้ แต่ก็อย่างว่า ด้วยเหตุที่กิจกรรมธุรกรรมทำนองนี้มันอาจถือเป็นศูนย์รวมแห่งกิเลสและอวิชชาของใครต่อใครมาโดยตลอด มันเลยออกมาเป็นตัวสร้างแรงดึงดูดให้ผู้คนตั้งแต่ระดับฐานไปจนถึงยอด ต้องหมกมุ่นมัวเมาอยู่กับเรื่องราวดังกล่าวชนิดถอนตัวไม่ขึ้นมาแทบทุกยุคทุกสมัย การเอาแพ้เอาชนะระหว่างฝ่ายมึงฝ่ายกูไปตามจุดยืนทัศนคติและวิธีการของแต่ละฝ่าย ในแต่ละช่วงแต่ละระยะ เอาไปเอามาแล้วจึงแทบไม่มีอะไรใหม่ สู้หันไปหาเช่าหนังวิดีโอหนังเก่าแก่ยุคโบราณ อย่าง The Godfather ที่อภิมหานักวิจารณ์หนังและนักให้กล้วยอย่างเสือเตี้ย สมานจิตบางสะพานออกจะหลงไหลคลั่งไคล้อย่างเป็นพิเศษมาดูสักชั่วโมงสองชั่วโมงน่าจะเข้าท่าเป็นไหนๆเพราะอย่างน้อยก็น่าจะมีอะไรที่เป็นคลาสสิกกว่าการเสียเวลานั่งดูการอภิปราย หรือการลุกขึ้นมาประท้วงที่ออกจะจืดสนิทติดทนนานหนักยิ่งขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะเมื่อบทสรุปสุดท้ายของสิ่งที่เรียกว่าการเมืองมันอาจคล้ายๆบทสรุปของนักเขียนนิยายเรื่อง Godfather อย่างมาริโอ พูโซท่านเคยสรุปไว้ว่า เบื้องหลังความสำเร็จทุกชนิดก็คืออาชญากรรมอะไรประมาณนั้น ขึ้นอยู่กับความหยาบความละเอียดความถ่อยความประณีตว่าอะไรต่อมีอะไรจะมากจะน้อยไปกว่ากัน เหมือนอย่างที่โจรสลัดรายหนึ่งเอ่ยปากกับจอมจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์มหาราชเอาไว้นั่นแหละว่า เมื่อข้าพเจ้ายึดเรือลำหนึ่งได้สำเร็จ ข้าพเจ้าจะถูกเรียกว่าโจรสลัด แต่สำหรับพระองค์ที่เข้ายึดครองอาณาจักรแว่นแคว้นดินแดนต่างๆในลักษณะไม่ต่างไปจากกัน แต่พวกเขาต่างกลับขนานนามพระองค์ว่ามหาราชว่าสั้น ด้วยเหตุนี้ ไม่ว่าชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ทางการเมืองของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดณยุคใดสมัยใดก็แล้วแต่ สุดท้ายมันก็ออกไปทางงันๆนั่นแหละเป็นหลัก ไม่ได้มีอะไรที่สูงส่งวิเศษวิโสไปกว่ากันและกันสักกี่มากน้อย เพราะชัยชนะในวันนี้ย่อมมีสิทธิ์พลิกผันไปเป็นความพ่ายแพ้ในวันหน้าหรือวันใดวันหนึ่งได้เสมอๆไม่ต่างไปจากชะตากรรมของพวกมาเฟียในนิยายของมาริโอ พูโซยังไงอย่างนั้น แต่แม้กระนั้นมันยังกลับก่อให้เกิดแรงดึงดูดต่อบรรดาคนหนุ่มคนสาวคนแก่คนชราหรือคนแทบทุกเพศทุกวัย ให้ยังต้องหมกมุ่นมัวเมาอยู่กับแวดวงอาชญากรรมแต่ละรูปแต่ละแบบ ชนิดถอนตัวแทบไม่ขึ้น ไม่ต่างไปจากแวดวงการเมืองทั้งหลายนั่นเอง ทั้งที่แต่ละคนแต่ละรายสุดท้ายต้องเดสมอเรอินเดอะเท่งทึงไม่ต่างไปจากกันด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นแทนที่จะเอาแต่หมกมุ่นมัวเมาอยู่กับชัยชนะและความพ่ายแพ้ในลักษณะดังกล่าว สู้หันมาเอาชนะตัวเอง เอาชนะความโกรธเกลียดเคียดแค้นอาฆาตพยาบาทและชิงชัง อันเนื่องมาจากความผิดแผกแตกต่างทางทัศนคติ จุดยืนและมุมมองหรือบรรดาความเป็นฝ่ายความเป็นตัวตนของตนทั้งหลาย ดังที่บรรดาพวกพระในศาสนาต่างๆท่านพยายามชี้แนะชี้นำมาโดยตลอด ย่อมเป็นอะไรที่น่าจะเข้าท่ากว่าเป็นไหนๆยิ่งโดยเฉพาะผู้ที่ไม่ได้มีบทบาทบารมีพอเทียบชั้นได้กับตัวละครเอกอย่างคอนคาเลโอเน่หรือไมเคิลคาเลโอเน่ในนิยายเรื่อง Godfather อย่างมาก ก็เป็นได้แค่ตัวละครตัวเล็กตัวน้อย ที่หนักไปทางแล้วก็โดนเขี่ยแบบลิ้วล้อในหนังจีน อย่างที่คุณน้าหงาสุรชัยจันทิมาธรเขียน ท่านว่าไว้ในบทเพลง ฉันคือประชาชนอะไรทำนองนั้น ยิ่งควรหันมาให้ความสนใจเรื่องธรรมะธรรมโมให้มากๆเข้าไว้ น่าจะเหมาะกว่าการเอาแต่สนุกสนานเมามันอยู่กับเรื่องการเมือง ไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่า ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณชัชรินทร์ชัยวัฒน์ มานำเสนอทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ